สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาชมดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆกำลังบานสะพรั่งเลยค่ะ ตอนนี้ 10 โมงกว่าแล้วนะคะ ดอกไม้บานเต็มสวนเลยดูสิ สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณนายตื่นสายเป็นดอกไม้ที่ชอบแดดจัดๆนะคะ ถ้ามีแดดจัดเนี่ยเขาจะงามดีมากๆเลย ที่บ้านเรานี่ปลูกกลางแจ้งเลยค่ะเพื่อนๆดูสิ ไม่มีร่มเงานะคะ ตั้งแปลงไว้กลางแดดจัดได้เลย แล้วก็เอากิ่งมาปักชำเลยค่ะ สวยๆแบบนี้ที่บ้านเราตอนนี้ตัดได้ 80 สีนะคะ เฉพาะคุณนายตื่นสาย ถ้าเป็นคุณนายแหวนเพชรตัดได้อีก 20 สีค่ะ ถ้าแพรเซี่ยงไฮ้45 สี แล้วก็มีลานแพรอีก 5 สีนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจปลูกดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆเหมือนกันกับเรานะคะ โทรเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ส่งไปได้ทั่วไทยนะคะ จังหวัดอะไรเราก็ส่งค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะ